สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเพ็ญศิริ เพ็ญศิริอายุได้ยี่สิบห้าปี แต่ฐานะทางบ้านของเพ็ญศิรินั้นไม่ค่อยจะดีเลย เพ็ญศิริต้องออกมาแต่งงานกับผู้ชายอายุที่มากกว่าเธอ ตั้งหลายปี เธอเองก็เลือกไม่ได้ เพราะพ่อแม่ของเพ็ญศิรินั้น เอาที่นาไปจำนอง แล้วก็ไม่มีเงินมาไถ่ถอน จนเพ็ญศิรินั้น ต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีแล้ว เขาอายุมาก แต่เขาก็ยังดูหนุ่มแน่นแข็งแรง เขาฐานะทางบ้านดีมาก ที่เพ็ญศิริต้องออกมาแต่งงานกับเขาก็เพราะว่า พ่อแม่ของเพ็ญศิริ เอาที่นามาจำนองกับเขานี่แหละ สุดท้ายแล้ว เธอก็ต้องมาขัดดอก แล้วก็แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เพราะปากชาวบ้านพูดให้เธอต่างๆนานา เธอเองก็ไม่อยากจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้หรอก เธอก็มีคนรักอยู่แล้ว ผู้ชายคนนี้มีลูกชายคนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเพ็ญศิริ เขาเองก็ไม่อยากได้แม่เลี้ยงที่อายุยังน้อย แต่ทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อพ่อเขาต้องการ และอีกอย่างเพ็ญศิริก็ไม่มีเงินไปตัดดอก และเธอก็ไม่มีทางเลือกซะด้วย เพ็ญศิริย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนั้น เธอเองไม่ชอบสายตาของลูกชายเจ้าของบ้านนัก สายตาของเขาดูถูกเหยียดหยามหล่อนมาก แต่เพ็ญศิริก็พยายามทำดีกับเขา วันหนึ่งขณะที่พ่อเขาไม่อยู่นั้น เขาตื่นมา เขาก็เดินมาหาเพ็ญศิริ เขารู้ว่าพ่อเขาไม่อยู่ เขาก็เลยอยากแกล้งเพ็ญศิริ เดินมาใกล้ๆ แล้วก็บอกกับเพ็ญศิริไปว่า นี่เธอ เธอน่ะ หน้าเงินจริงๆเลยนะ อยากได้พ่อของผม ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณ ถ้าไม่ใช่แบบนั้นแล้วจะยังไงอีกล่ะ ผู้ชายหนุ่มๆแน่นๆ มีออกถมเถไป ทำไมหล่อนไม่เลือกไปแต่งงานกับคนอื่น คุณคมคะ คุณคมก็รู้ ว่าฉันน่ะเป็นหนี้พ่อคุณอยู่ และฉันก็มีเงินมาให้พ่อของคุณ พ่อของคุณก็ต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ เชอะ อย่าเอาพ่อมาอ้างหน่อยเลยนะ หล่อนเองก็อยากอยู่สุขสบายนั่นแหละ เปล่านะคะ คมเบะปากใส่เพ็ญศิริ เพ็ญศิริน้ำตาตกใน ลูกชายสามีของเธอดูถูกเธอตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่จนกระทั่งวันนี้ เธอพยายามทำดีกับเขาแล้ว แต่เขาก็ไม่เห็นความดี คุณคมคะ คุณคมหิวหรือยังคะ เพนจะทำกับข้าวให้ทานค่ะ เชอะ ฉันหิว ฉันก็จะออกไปหากินข้างนอกเองแหละ ไม่ต้องมาเสนอหน้าตอแหลหรอก แล้วแต่คุณคมก็แล้วกันค่ะ แต่จริงๆแล้วคมเป็นคนขี้เกียจออกข้างนอก แต่อยากจะพูดกวนเธอนั่นเอง พอเพ็ญศิริเผลอ คมก็เดินมาข้างหลัง กอดไปที่เอวของเพ็ญศิริ เพ็ญศิริตกใจมาก คุณคม คุณคมจะทำอะไรคะ อย่านะคะ เดี๋ยวพ่อของคุณมาเห็นนะคะ พ่อผมน่ะเหรอ มืดนู่นแหละถึงจะกลับมา ถึงจะมืดก็เถอะค่ะ คุณอย่าทำแบบนี้เลย ทำไม คุณชอบคนแก่ๆอย่างนั้นเหรอ ผมน่ะยังหนุ่มยังแน่น บึกบึนดูสิ มีดีกว่าพ่อตั้งเยอะ แต่คุณคมคะ ฉันไม่อยากเนรคุณ เนรคุณอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ แล้วถ้าคุณไม่บอกพ่อ พ่อจะรู้ได้ยังไง แต่มันเป็นบาปแก่ใจนะคะ คุณคม บาป บาปเป็นตัวยังไงเหรอ ฉันสะกดไม่ถูก คุณคมปล่อยเถอะค่ะ อย่าทำแบบนี้กับเพนเลย ปล่อยอย่างนั้นเหรอ ปล่อยให้โง่ พูดจบ คมก็ลากเพนไปที่ห้องของเขา เพนเป็นคนรูปร่างบาง ส่วนคมนั้น บึกบึนล่ำบึก มีเหลือจะต้านทานเขาได้ เมื่อไปถึงห้องของคมแล้ว คมก็จัดการกับเสื้อผ้าของหลอน เพนไม่มีเรี่ยวแรงจะต้านทานคมได้จริงๆ หล่อนได้แต่ยกมือไหว้ ขอให้คมนั้นหยุดการกระทำ หล่อนร้องไห้ คมเมื่อเห็นน้ำตาของเพน เขาไม่รู้สึกสงสารเลย เขามีแต่สาแก่ใจ ร้องไห้ อยากจะให้ฉันหยุดอย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันสลอก นี่เธอ ฉันจะบอกเธอนะ ฉันจะทำให้เธอมีความสุข จนลืมพ่อของฉันไปเลยทีเดียวแหละ พูดจบ คมก็หอมไปที่ซอกคอของหลอน ส่วนเพนนั้น ดันอกไม่ไหว ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย ปล่อยให้คมนั้นกระทำชำเราเธอ จนในที่สุด เพนก็มือไม้อ่อนปวกเปียก เพราะฤทธิ์ของเธอจะต้านทานไว้ได้ยังไง แล้วอีกอย่าง คมนั้นเก่งมากๆเลยไม่เหมือนกับพ่อของเขา เพนมีความรู้สึกแปลกๆ เธอมีความชอบขึ้นมา พ่อพ่อของคมนั้นแก่แล้วทำอะไรก็เหมือนกับคนแก่แต่นี่ลูกชายทั้งหนุ่มทั้งแน่น เธอเองก็มีความอยากลอง เออคุณคมคะ คุณคม ว่าไงเหรอ เพนกลัวว่าพ่อคุณจะมาเห็นนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอก เธออยู่เฉยๆก็แล้วกัน เห็นไหมล่ะ เธอชอบใช่ไหม เธอไม่พูดฉันไม่พูด พ่อจะรู้ได้ยังไง มามาอย่าพูดมาก หาความสุขกันดีกว่า ดูสิ ร่างกายของเธอเนี่ยเนียนนุ่มละมุนละไม ฉันชอบคนแบบนี้ คมพูดไม่พูดเปล่า หอมตั้งแต่หัวจรดเท้า เพนเองก็คางออกมาแบบไม่ได้สับ จนคมนั้นยิ้มออกมา คงชอบละสิ พ่อของฉันแก่แล้วจะสู้ฉันได้ยังไง แม่เลี้ยงคนสวยวันนี้แหละ เธอต้องได้รับบทเรียน จากนั้นคมกับแม่เลี้ยงสาว ก็มีความสุขกัน เพนนั้นเธอปลดปล่อยออกไป เพราะอายุเธอก็ยังน้อย คมบอกกับเพนว่า เขาจะรับผิดชอบเองถ้าพ่อรู้ แต่เพนนั้นกลัวมากกลัวว่าถ้าพ่อของเขารู้ แล้วก็ จะไปหาพ่อแม่ของเธอ เธอกลัวว่าพ่อแม่ของเธอจะเดือดร้อน แต่คมก็ปลอบใจ เธอไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยว ถ้าพ่อรู้ พ่อไม่กล้าว่าฉันหรอก ฉันจะคุยกับพ่อเองรับรองว่า พ่อน่ะไม่กล้าหรอก แต่คุณคมคะฉันกลัวจริงๆค่ะ ไม่ต้องกลัว เนี่ย เรามาหาความสุขกันต่อดีกว่า แต่คุณคมคะ เราเพิ่ง พักเองนะคะ จะพักไปทำไมกันเล่า อายุเท่ากับเราเนี่ยไม่ต้องพักหรอก อายุเท่ากับพ่อสิต้องพักผ่อนไป มามะ คนสวย แม่เลี้ยงของฉันเนี่ย สวยไปทั้งหมดทั้งร่างกาย รูปร่างหน้าตา ฉันชอบจริงๆเลย คมพูดไม่พูดเปล่า กอดเพนเอาไว้ แล้วก็ จัดการทำหน้าที่ต่อ ส่วนเพนนั้นก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับลูกเลี้ยง ยังยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ จนในที่สุด พวกเขาทั้งสอง ก็เล่นเกมกันสองรอบ จบเสร็จสิ้นไป จากนั้นก็เผลอหลับไปทั้งสอง เพนสะดุ้งตื่นขึ้นมา เวลาเกือบสี่โมงเย็น จากนั้นเพนก็ออกมาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็เข้ามาปลุก ลูกเลี้ยงของหล่อน พ่อพ่อของเขาก็จะกลับมาแล้ว คมลุกไปอาบน้ำด้วยอารมณ์ดี จากนั้น ทั้งสามคนก็มานั่งรับประทานอาหารกัน พ่อของคมสังเกตดูลูกชายว่าอารมณ์ดีพิเศษไม่รู้เป็นอะไรก็เลยถามลูกชายไปว่า นี่คม ลูกนะอารมณ์ดีมาจากไหนกันเหรอ ทุกวันไม่เห็นเป็นแบบนี้ เออคุณพ่อครับ ผมมีความคิดใหม่แล้ว ความคิดใหม่ความคิดใหม่ยังไงเหรอลูก คมหันหน้าไปมองแม่เลี้ยงสาว เพนตกใจกลัวคมจะพูดอะไรออกไป ผมมีความคิดใหม่ว่า ผมน่ะจะนับถือแม่เลี้ยงของผมเป็นเหมือนแม่แท้ๆ เมื่อก่อนผมพูดไม่ดีกับเธอ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ คุณเพน ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ พ่อของคมได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มออกมาทันที ดีมากลูก เรามีกันอยู่แค่นี้ จะมาโกรธกันทำไมหน้าบึ้งใส่กันทำไม อยู่กันแค่สามคน เราก็อยู่กันอย่างมีความสุข ครับคุณพ่อต่อไปนี้ผมจะทำตัวใหม่ ผมขอโทษคุณพ่อด้วยนะครับ ที่ผมพูดไม่ดีกับพ่อไม่อยากให้พ่อแต่งงานใหม่ แต่ทีนี้ผมเข้าใจแล้ว ความสุขของพ่อ ก็คือความสุขของผม พ่อยิ้มเอามือลูบหัวลูกชาย ขอบใจมากนะไอ้ลูกชาย คมหันไปมองหน้าแม่เลี้ยงสาวแล้วก็ยิ้มใส่กัน เพนนั้นรู้สึกโล่งที่พ่อของคมนั้นเข้าใจอะไรง่ายๆต่อมาคมและเพนนั้นก็แอบมีอะไรกันเรื่อยๆโดยที่พ่อของเขาไม่รู้เลย เพนบอกกับตัวเองว่า ตอนนี้เธอมีความสุขที่สุด